สวัสดีค่ะคุณหนู อยาก ฉันชื่อทัศนียาเป็นพี่ ดาราวดี เราทั้งสอง น้องพี่ ก็มักจะมี ปัญหา วันนี้พ่อ แก นั้นสั่ง ให้เตรียมโต๊ะตั้งตกแต่ง สงสัยพ่อ แก คงจะแกล้งให้เกิดแรงริษยา พ่อคอยรังแค รังพัด ใช้แต่ทัศนียา ดูสิคุณพ่อนะรักลูกลำเอียงฉันนะเป็นพี่สาวคนโตของนางดาราวดีแต่ดูคุณพ่อสิให้นางดาราวดีมันเข้าไปทำงานอยู่ภายในเมืองแล้วดูฉันน่ะเป็นลูกสาวคนโตแท้ๆสวยกว่านางดาราวดีตั้งเยอะแต่คุณพ่อน่ะกลับให้มันน่ะเข้าไปอยู่ในวังให้ฉันอยู่ที่บ้าน
เอาได้รับรางวัล
จริงด้วยค่ะคุณหนูค่ะคุณพ่อทำไม่ถูกเลยค่ะอย่าไปยอมนะคะ
จริง ฉันน้อยใจคุณพ่อมากเลยแล้วนี่นะยังไม่พอวันนี้คุณพ่อนะบอกไว้ว่าตอนเย็นนะจะกลับมากินข้าวที่บ้านแล้วสั่งให้ฉันทำกับข้าวด้วยแหละ
คุณหนูขาคุณหนูอย่าไปทำนะคะถ้าเกิดว่าคุณหนูทำแล้วมือด้านขึ้นมามันจะไม่สวยนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าฉันไม่ทำ
หนูคะคุณพ่อเนี่ยใช้คุณหนูให้ทำกับข้าวถ้าคุณหนูไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะคะ
อ่ะทำไมคนใช้ในบ้านมีเยอะแยะใครอยากทำก็ทำไปสิ
ก็มันเป็นคำสั่งของคุณพ่อนี่คะคุณหนู
อ่ะ เป็นคำสั่งของพ่อแล้วไงก็ฉันจะมีสิทธิ์ใช้คนอื่นทำไมล่ะฉันไม่ทำ
อ๋อ ตกลงว่าคุณหนูจะไม่ทำใช่ไหมคะ
ไม่ทำ
โอ๊ยก็ได้ค่ะถ้าคุณหนูไม่ทำจะดิฉันทำเองค่ะ
แค่นั้นแหละ
โอ๊ยคุณพ่อคุณแม่เจ้าขาดูสิคะวันๆนะเอาแต่นั่งตอแหล
เขาหรือมึง
คุณหนูคะ คุณหนูไม่ต้องไปสนใจพวกนี้เลยนะคะ
มันว่าฉัน
ถ้าเกิดว่าไม่มีใครทำเดี๋ยวดิฉัน3 คนทำเองค่ะ
ดีมาก
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
เร็วๆด้วยเดี๋ยวถ้าหากว่าคุณพ่อกลับมานี่ฉันโดนดุ ไปเร็วๆเข้า ตายแล้ว ถ้าหากว่าคุณพ่อกลับมายังไม่มีข้าวเย็นป่านนี้แล้วฉันจะทำยังไง นึกๆแล้วก็เจ็บใจนางดาราวดีถ้าหากว่าแกกลับมาบ้านเมื่อไหร่นะคอยดูฉันจะแกล้งแกให้เข็ดเลย มาแล้วใช่ไหมเอามาวางเร็วๆ ตายแล้วกับข้าวน่ากินจังเลยอ่ะ นี่ น่ากินไหมคะคุณหนู ก็น่ากินอยู่นะแต่ว่า มันเหมือนว่าลืมอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ลืมอะไรหรือเปล่า น้ำไง โอ๊ย ขอโทษค่ะคุณหนูลืมจริงๆแกสองคนนี่มันไม่ได้เรื่องเลยต้องให้ถึงมือฉันตลอดเห็นไหมเนี่ยเขาเอามาให้ฉันเนี่ยแกก็ไม่เอาเข้าบ้านไปเร็วๆ
ส่วนทางด้านสิงห์วัฒน์ครับ พบกับน้องเบลนะครับรับบทเปลี่ยนกับดาวรายน้องแชมป์ นี่ครับ น้องบาสเปลี่ยนกับอาทิตย์ลูกท่าเรือครับ
ใครพูด ใครบอกกว่าจะออกได้
พงศรีหนุวัฒน์พงท่าน
อยู่นี่
เอ้ยไม่ใช่
ใคร
ไอ้แชมป์อ่ะ
กูยืดแล้ว มึงให้โตไปเรื่อยๆเปลี่ยนตัวกันแล้ว
เอาเปลี่ยนไอ้แชมป์ เปลี่ยนกัน
ถูก
และตัวอย่างกูไม่มีใครเปลี่ยนบ้าง
ออกมายืนหัวสวยแง่ดีแล้ว
เอาถวายบังคมพระยาพงษ์ท่าน
พระพี่เลี้ยง เดินตามหานรังสรรค์มาก็นานแล้ว ยังไม่เจอมันเลยต้องการแก้แค้นมัน
โอ้ใจเย็นก่อนพงษ์ท่านถ้าเกิดเจอเดี๋ยวคงเจอเองผมฉันรู้สึกว่าพงษ์ท่านเนี่ยยังไม่ได้ทานอาหารเลย
หิวข้าวด้วย
หิวข้าว
หิวข้าวเหมือนกัน
นี่ไงไม่รู้บ้านช่องใครไม่รู้ต้องเข้าไปดูอะไรกินก่อน
เฮ้ยใจเย็นก่อน
ทำไมเรา
เดินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเขายิงขึ้นมาทำไงอ่ะบ้านใครก็ไม่รู้
เขาไม่ยิงกันหรอกเขาต้องเล็งก่อน
พูดเป็นเรื่อย
ไปตามมา
ไม่เป็นไรแน่นะ
ไม่เป็นไรเราเป็นเจ้าจะไปกลัวอะไรล่ะ
ดีเหมือนกัน
รู้ว่าพงษ์ท่านจะมาแหมเตรียมกับข้าวไว้ให้
แสดงว่าจะรู้ว่าเราสิงหนุวัฒน์จะเสด็จมาที่นี่จะเตรียมสำรับกับข้าวไว้พร้อมเลย
มา
ดีเหมือนกันกำลังหิวอยู่พอดีเลย
เดี๋ยวผมฉันป้อนอะไรเนี่ยแกงอะไรเนี่ย
เขียวหวาน
อ๋อแกงมะเขือ
มะเขือในแกงเขียวหวานไก่
แกงเขียวหวานไก่ไม่ใช่อะแกงมะเขือกูไม่เห็นมีไก่สักชิ้น มีแต่มะเขือ
ปากดีก็ทำให้กินก็ดี
เอาไปไหนอ๋อเอาไปรับรางวัลก่อน
ไปรับตังค์ก่อนออกดึกแป๊บนึง
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ
ขอบคุณครับ
ดาวร้ายน้องเบลครับ
ขอบคุณมากครับ
เด็กคนนี้เป็นเด็กที่อัจฉริยะมากฝากไว้ด้วยนะแม่นะเป็นพระเอกก็ได้
ครับผม
เป็นดาวร้ายก็ดี
ถูกพูดดี
ยิ่งตลกนี่ยิ่งจังไรจ้ะแม่จ๋า
อะไรมันพูดอะไรนะ
ทางด้านนี้ด้วยเบลรับ
ยิ่งดี
แล้วรับรางวัลด้วย
วัน
เวลาสักครู่
รับรางวัลด้วย
เพิ่งมาเหรอครับ กูก็แย่เขาเล่นไปงั้น
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับผมที่มีรางวัลน้ำใจให้กับน้องเบลนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ยกับข้าวน่ากินเว้ย
มาเดี๋ยวหม่อมฉันป้อนให้
มียาพิษหรือเปล่าไม่รู้ลองดูดิ
ใครจะมาวางยาพิษพงท่านรูปร่างนี้ก็จะไม่น่าจะรอด
ไม่ปากมึงดีจังว่ามึงออกกับกูนะเนี่ย
หม่อมฉันชมพระองค์ท่าน
โอ้ยมีไก่ด้วย
โหกำลังร้อนจีเลย
สักหน่อย กูว่าข้าวหมดอายุว่ะ กินไม่ค่อยจะดีเลยอ่ะ
เขาอาจจะตักไว้นานก็ได้
นะ
มาเดี๋ยวผมฉันป้อน
มา แล้วมึงกินเองทำไมเล่า
ถ้าเกิดมันมียาพิษถ้าเกิดพวกท่านตายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดี
ผมฉันเป็นห่วงพวกท่านนะเนี่ย
แม่พี่นะนี่ดีจริง ใส่วิกทำไมเนี่ย
นะ
ไว้อะไรให้พ่อมึงเหรอ
ยังไม่ไป
<laughs> เออดีดีดี
ไว้ไปพร้อมพ่อมึงอะ
อย่าพ่อกูล้อแล่ล้อแล่แล้ว มา แล้วคำนึงหิวข้าวเนี่ย กูว่ามึงกินให้อิ่มเลย
ผมจะนอนเล่นนะมาเป็นคน
ตักใส่ถุงกลับบ้านไปฝากพ่อมึงด้วย แมวมะเขือนะไม่กินผัก
หากินผักซะมั่งเดี๋ยว
แมวไม่ชอบ นะ อือหือ อือหือ
อร่อยอร่อยมาเอาไป
ใส่ทองเนี่ย
อร่อยเนี่ย
เฮ้ยดีดี
ป้ามึงต้องใส่รสน้ำปลาเจ้าหกตรงเนี่ย
ว่าสเต็กโนเกียดีกว่าไหมเนี่ย
อีบะไลไส้ ใครแกล้งกูกับมึงวะเนี่ย
เออน่ะกินไปเถอะกินเพื่ออยู่
หายกินไตจะวายแล้วมั้ง
ค่อยๆกินเนี่ยเอา
กินข้าวหกเลอะเทอะพงท่านไม่ดี เป็นเด็กเป็นเล็ก
ไปเร็วๆข้าวนี่เห็นไหมเนี่ย
ถ้าแต่งตัวดีๆให้กินดีๆเข้าใจไหม
บอกแล้วกี่ครั้งกี่หนแล้วอยู่กินข้าว
เอาก็นี่มันจะได้
ตายแล้วนี่ เป็นใครมาจากไหนเนี่ยฮะมาถึงก็มานั่งกินข้าวของพ่อฉันเนี่ยฮะแกจะพูดเนี่ยแกได้ยินบ้างไหมฮะ กูพูดเนี่ยมึงได้ยินไหมกูบอกว่าข้าวของพ่อกูกูไม่ให้มึงกินมึงกินหยุดมึงหยุดหยุดมึงหยุดกินได้แล้ว
เดี๋ยว แล้วมึงถอดวิกหาพ่อมึงเหรอ หัวกูนี่เป็นคือแบบเครื่องมันเลิงมึงไงฮะ
รูปร่างมึงเหมือนหมอปลามากเลยมึงรู้ไหม ไปว่างๆไปไล่ผีที่ศาลบ้านกูหน่อยเถอะ
กูว่าไล่พ่อมึงออกจากบ้านเดี๋ยวไหมหายเดินเข้าไปเดินอยู่กูนึกว่าพ่อแก่ลง
แหมเดี๋ยว
แต่ว่า
ไม่กูเกลียดมึงจังวะ
ใครเดี๋ยวมาบ่นอะไรนะ
ก็ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะสิแต่ข้าวเนี่ยก็เป็นของพ่อฉันฉันเป็นคนทำให้พ่อฉันกินและแกเนี่ยเป็นใครที่จะมากินข้าวของพ่อฉันเนี่ยฮะ
ผมทำได้
ไอ้มีปู่ดาย่าสอนหรือยังไงฮะ
ชวนแม่งแดกด้วยเลย
แล้วเธอเป็นใครกัน
ก็เป็นเจ้าของบ้าน
เป็นเจ้าของบ้านเหรอคิดว่าใหญ่มากนึกเหรอ
เออ ใหญ่
ทำไมข้าวจานเดียวกินไม่ได้ได้ไงอ่ะ
ทำไมใหญ่ไม่ใหญ่มึงรู้ไม่รู้ไง เออ
เดี๋ยวอะไรไม่ได้ไหมอ่ะ
มึงรู้ไหมว่ากูใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะฮะ
ก็ เนื้อใหญ่อยู่แล้วกูมองดูอ่ะ
เออเออแล้วมึงหาทำไม
แล้วมึงห่วงทำไมข้าวจานเดียวอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ข้าวของพ่อกูอ่ะ
หากินได้ฮะ ทำไมอ่ะ
แล้วก็ของพ่อกูให้พ่อกูกินอ่ะกูกินทำไมแล้วมึงจะทำไมอ่ะฮะ
แล้วมึงทำไมอ่ะ มึงทำไม มึงทำไม
กูเหรอ
มึงอ่ะป้อนทำไม เต็มปากกูแล้วเนี่ย
ก็เป็นห่วง
ไม่ห่วงเลย เออใครแม่ง
ขอกินดีๆ
กินดีมึงเก็บไว้กินเองเนี่ย
แล้วมึงคุยกับไม่คุยเขาสิ
เดี๋ยวก่อน
ไป
อีปอดบวม
เฮ้ย
เบิ้มทุกจุดเลยนะมึง กูอยากจะรู้
แม่ให้มาเยอะ
มึงจะเป็นใครไม่สำคัญ
ตอนนี้แม่กูไม่เหลือแล้ว
ไก่คั่วเกลือมึงเหนียวเป็นอะไรเลย
แล้วมึงสั่งทำไม มึงสั่งมาทำไม
กูหิว มึงเป็นใครไม่สำคัญ แต่ที่ข้อสำคัญมึงกล้าชี้หน้าด่ากู
ทำไม
โทษฐานของมึง คือความตาย
ไอ้บ้านี่มึงอย่ามาทำอะไรในบ้านฉันนะ
หยุดนะ
เอาเฮ้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ จะไปไหน
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
โห เป็นอะไรหรือเปล่ามึงนี่เห็นผู้หญิงไม่ได้จ้องมาแทงอย่างเดียวเลยนะมึงอะ
ปากดีนะ
ใจเย็นๆก่อน นี่หยุดนะ
ไม่กลัวน้องกูมาแล้ว
ไอคนนั้นน่ะอิ่มไหม
นี่เขาวิ่งผ่านแล้วมึงยังกินอยู่เหรอ
จะไม่มีใครทักสักหน่อยเหรอ
ไปไหนมาครับ
วันนี้ตัวอยู่กูนี่
เขาบอกไม่มีใครทักเขา
นี่
หนีกันหมดเลยนะพวกมึงอะ
นี่ท่านเป็นใคร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอประทานโทษนี่น้ำใครเนี่ย
น้ำพี่กุ้งเขา
อ๋อแล้วพี่กุ้งเหรอ
ใช่
น้ำพี่กังขอแล้วกัน แต่มีอะไรไปเรื่อยวันนี้
มึงบ้าปะเนี่ยมึงขำตัวเองเนี่ย
ป้าเล่นเองขำเองนะมึงอะ
ว่าไง
นี่ท่านเป็นใคร กล้ามาทำเรื่องแบบนี้ ในบ้านของเราได้ยังไง
เออ
งั้นเธอก็รู้ไว้ เราให้นามว่าสิงหานุวัฒน์เป็นราชบุตรของเสด็จพ่อกฤษดาเจ้าของแผ่นดินนี้
สิงหนุวัฒน์ พระเป็นเจ้าพี่ ขอเดชะ หม่อมฉันเคยได้ยินแต่ชื่อ เพิ่งจะเคยพบตัวจริงก็วันนี้ หม่อมฉันไม่คิดเลยนะเพคะ ว่าพระองค์ท่าน จะมีนิสัยต่ำช้าขนาดนี้
บังอาจ
รังแกได้แม้กระทั่งผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้
เอว
ปากดีนะ แล้วเธอมีชื่อว่าอะไรกัน
หม่อมฉันดาราวดี หม่อมฉันเป็นคนรัก ของเจ้าพี่นรังสรรค์เพคะ
คนรักของนรังสรรค์
พอดีเลยพวกท่านปั้มเลยแก้แค้น
ไม่เป็นไรใช่ไหม
คนรักของนรังสรรค์
ใช่
ไม่เป็นไร
<laughs> แฟนพี่ก็เหมือนแฟนน้อง ไม่เป็นไร ในเมื่อไม่เจอนรังสรรค์เจอแฟนมันก็ดีแล้ววันนี้แหละดาราดีเธอต้องเป็นเมียฉันแน่
พระองค์ท่านพูดจาอะไร อย่ามาใช้นิสัยแบบนี้
เอาเลยจัดการเลยพวกท่านเอาสันดานจริงๆเราออกมา
ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ผัวเจ้าดีจะตาย
สู้เขา
นางเอกเห็นตัวโกงเขาไม่ต้องลง รังเกียจ
พระองค์ท่าน
พ่อ พ่อสวัสดีพ่อ
เอาเดี๋ยวลงวันเดี๋ยว
มานานยังพ่อ
เอาพ่อมาแล้ว
กินข้าว
เอายังไม่เกี่ยวพ่อปวดเยี่ยวพ่อลง
ไม่แก่บ้างแค่แล้วไป
นางเอกเห็นตัวโกงทำไมถึงหลง
อย่าเข้ามานะ
รังเกียจคำแข็งขึงตึงเกียจทำเป็นรังเกียจ กีดกันพระเอกติดตัวโกงหน่อยมันก็อร่อย กัน
ทำไมอย่าเก็บตัวออกไป บ้า
หน้ามึงหื่นมาก เหมือนอดอยาก
จงหยุดพูดหยุดพำอย่าใช้ถ้อยคำหยาบคาย
เดินเหมือนตะแก่
ใครอะ
กูเอง
เจ็บไหม
ใครเหรอ
ไม่จับ
ไม่มีจิต
กลัว
พิสมัยไม่ อย่าทำนิสัย เนื้อรัน
ชื่ออะไรกันจ๊ะ
ขอ ตบปาก
ชื่ออะไร
ที่สกปรกไม่บอกไอ้คนลามกตบมัน
เอาสิ
ยิบหายไปไปลำคาญ กรีดกันอยู่นั่นแหละยังไม่ทำหาอะไรเลย